คืนนั้นเป็นคืนวันพระใหญ่ ฟ้ามืดสนิท มีแต่แสงจันทร์สีหม่นลอยเหนือทุ่งนาเงียบงัน เสียงจักจั่นร้องขาดเป็นช่วงๆ เหมือนกลัวอะไรบางอย่างในความมืด บอยกับชัย สองหนุ่มวัย 20 ปลาย เพิ่งกลับจากเที่ยวงานวัดท้ายหมู่บ้าน ทั้งคู่หัวเราะพูดคุยกันเสียงดัง เพราะยังมีแอลกอฮอล์อุ่นๆ อยู่ในเลือด ทางกลับบ้านของพวกเขาเป็นถนนลูกรังเลียบคันนา สองข้างทางมีแต่ต้นข้าวยาวไหวตามลม และทางนั้นไม่มีไฟส่องสว่างแม้แต่ดวงเดียว เมื่อเดินมาถึงกลางทุ่ง เสียงทุกอย่างเงียบลงกะทันหัน ทั้งสองหยุดเดิน เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง บอยพูดเบาๆ ว่า มึงรู้สึกไหม เหมือนมีคนเดินตามเราอยู่ข้างหลัง ชัยหัวเราะกลบเกลื่อน มึงเมาแล้วล่ะ ไม่มีใครมาหรอกดึกป่านนี้ แต่ยังไม่ทันขาดคำ เสียงฝีเท้าแฉะๆ ดังขึ้นจากด้านหลัง แจะ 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 ทั้งคู่หันขวับไปมอง ไม่มีใคร มีเพียงเงาทุ่งนาที่แกว่งไปตามลม ชัยยกไฟฉายขึ้นส่อง เห็นต้นโพธิ์ใหญ่ยืนตะคุ่มอยู่ห่างออกไป ต้นโพธิ์นั้นชาวบ้านเรียกว่า โพธิ์หัวขาด เพราะเมื่อหลายสิบปีก่อน มีชายคนหนึ่งถูกฟ้าผ่าตายขณะหาบของกลับบ้าน ศพไหม้เกรียม แต่ไม่มีหัว ตั้งแต่นั้นมา ใครผ่านแถวนี้กลางคืน มักได้ยินเสียงถามลอยมาเบาๆ เห็นหัวฉันไหม ทั้งสองเร่งฝีเท้าเดินเร็วขึ้น แต่ไฟฉายของบอยกลับกระพริบวูบวาบแล้วดับไปเฉยๆ ชัยใช้ไฟฉายตัวเองส่องไปข้างหน้า ตรงกลางทางมีเงาคนยืนอยู่ ร่างสูง ผอม แขนห้อยผิดรูป แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ มันไม่มีหัว เลือดสีคล้ำไหลซึมจากคอที่เปิดกว้าง ร่างนั้นยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเริ่มเดินเข้ามาทีละก้าว เสียงเท้าเปียกน้ำดัง แจะ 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 จนได้กลิ่นเน่าจากลมที่พัดสวนมา ชัยพูดเสียงสั่น มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม มันไม่มีหัว ร่างนั้นหยุดยกมือขึ้นเหมือนกำลังคลำหาอะไรในอากาศ แล้วมีเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นเหนือศีรษะมัน เห็นหัวฉันไหม เสียงนั้นไม่ดังแต่ก้องไปทั่วทุ่ง บอยกับชัยไม่รอช้า วิ่งสุดแรง เสียงฝีเท้าของผีหัวขาดดังตามหลังมาติดๆ ราวกับอยู่แค่ไม่กี่ก้าว ชัยวิ่งนำไปถึงคันนา ส่วนบอยสะดุดล้มลงในน้ำข้างทาง ชัยหันกลับจะช่วย แต่ทันใดนั้นมีบางอย่างลอยขึ้นมาจากน้ำตรงหน้าบอย หัวมนุษย์เน่าๆ ผมเปียกยุ่ย ดวงตาขาวโพลนลอยขึ้นมาช้าๆ ปากมันขยับยิ้มกว้างแล้วพูดเสียงเย็น หัวฉันอยู่กับมึง ชัยตะโกนลั่นก่อนวิ่งหนีโดยไม่กล้ามองกลับ เสียงหัวเราะแผ่วเบาตามลมดังไล่หลังมาว่า <laughs> คืนหัวฉันมา รุ่งสาง ชาวบ้านออกมาพบศพของบอยนอนคว่ำหน้าอยู่ริมคันนา บนหัวมีรอยนิ้วมือเต็มไปหมด เหมือนถูกจับกดยมอยู่ในน้ำทั้งคืน ชัยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าเขาคงเมาแล้วเผลอ แต่ในคืนนั้นเอง เขาเริ่มได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ จากหน้าบ้าน ก๊อก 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 ชัยเปิดหน้าต่างออกไป ไม่มีใคร มีเพียงรอยเท้าเปื้อนโคลนทอดยาวอยู่ตรงบันไดบ้าน และเสียงกระซิบช้าๆ ดังขึ้นข้างหู หัวฉัน คืนมานะ ชัยรีบปิดประตู นั่งสั่นอยู่ทั้งคืน ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นชัยออกมาจากบ้านอีกเลย บ้านหลังนั้นถูกปิดเงียบจนกลายเป็นบ้านร้าง และทุกคืนวันพระ ถ้าใครขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านทางลูกรังเส้นนั้น มักจะเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ไม่มีหัว มือเปื้อนโคลน และจะถามทุกคนด้วยเสียงเบาๆ ว่า เห็นหัวฉันไหม เสียงลมยังพัดผ่านทุ่งนาแห่งนั้นทุกคืน แต่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านหลังเตียงหนึ่งอีกเลย เพราะทุกคนรู้ ผีหัวขาด มันยังคงหาหัวของมันอยู่ จนกว่าจะมีอีกคนแทนที่มันได้